ครับหลวงพี่
ที่
เจริญพร
มื้อนี้ก็มาตามแนวทาง ตำลาวเหมือนเดิมนะครับ ตำลาวรสเด็ดที่เก่า
วันที่สามสิบ
เจ็ด สามสิบเอาเลขวินนำเลขวินโอ้ย
วันศุกร์ที่ผ่านมา บ่จับเหมือนเนาะครับ
พลาด ผิดพลาดจับบ่หมด ผิดตัวที่บ่จับออกสัก
ครับ
เลขวิน
ตัวใดแน่ค่ะวิน
วินนี่ศูนย์ โอ้คือมีเก่าทั้งมีทั้งเก่าทั้งสี่ทั้งสองลงบันเดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวนี่แหละมันลังเลที่ละนี่
ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์สองจะได้ออกกัน อืมเดี๋ยววิ่งกันได้
เอาตามสบายเลยลูกพี่
เออ เดี๋ยวศูนย์ หก สอง ศูนย์หกสอง เอาให้ดีก่อน มันผิดพลาดคือวางหัน
มี
วางหันผิดพลาดใจแห้งเลย
หลวงพี่มีมีมีแผ่นห้องบ่ครับ มีมีกระดาษห้องบ่ตัวนี้
มี มีมีไหม
อืม
มีมีเยอะมีเยอะไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
ห้องก่อน ครับ ได้แล้ว
ตัวนี้ต้องเป็นศูนย์สอง ศูนย์เก้านี่ก็ล่อง
ครับโอเค
ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สอง สี่นี่แหละ วิ่นเดียวหาตัวรถได้บ่หาตัวเนาะ
อืม
หาตัวรถ
จอยลงจอยลง
อีตัวใดแน่ค่ะ
วินเดอร์ศูนย์หก สองสี่เก้า
ศูนย์หกสองสี่เก้า
ศูนย์หกสองสี่เก้าเด้อวินดูดให้ก้อนบัน
ศูนย์
ศูนย์หก
หก
สองสี่เก้า
สอง
สอง
สี่ เก้า
วิ่งรูด เอาศูนย์กับหกนี่แหละเอา วิ่งรูดศูนย์ที่หก เด่นที่นี่
วิ่งศูนย์กับหกบ่ค่ะ
ศูนย์กับหก
อืมอ่ะ
จับใส่กันแล้วบ่ครับ
จับใส่กันเลยมาทั้งคู่ละมือนี่
ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เดี๋ยวศูนย์หกศูนย์สอง
จับคู่
ศูนย์หกศูนย์สอง
ศูนย์สี่
ศูนย์หก
มีแต่ศูนย์เลย
ศูนย์สี่
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์มากแน่
ศูนย์ไม่แห้งคัก
เก้า
เออเจ็ดเก้าเจ็ดหกตัวกัน
มีเจ็ดเก้าเจ็ดหกตัวนั้นตัวกัน
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ด หก
เจ็ดหก
เจ็ดหก
สามตัวนี้เนี่ยตัว สามตัว
สามตัว
เอ้า
ตัวที่เปลี่ยนใหม่ ก็ศูนย์สี่หก เก้า สี่ห้าศูนย์ สองศูนย์หก
ตี
ศูนย์สองศูนย์หก มันต้องเป็นแบบนี้ครับศูนย์สองศูนย์หก สอง
สองศูนย์หก
อืม
สามตัวสองศูนย์หก
สองศูนย์หกศูนย์หกศูนย์หก สอง มันจะกลับมากับหกศูนย์สองนี่คือตอนเนาะ สองศูนย์หกสองศูนย์เก้านั่นบอก สองหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน เมื่อนั้นนี่บอกหกหกมันเป็นเก้าหกสับนั่นบอก มันต้องเอาจากสี่ดอก สองศูนย์หกสองศูนย์เก้า หก หกศูนย์ ส่วนตัวหนึ่งเป็นได้บ้าง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สองห้า
ได้แต่ศูนย์มาหลวงพี่
เมียน ศูนย์หก เด่นหก ทำเตะกลเนาะ สี่ศูนย์หก จึบ ครบ
วงกลมนะครับหลวงพี่
เดี๋ยวได้ปากกาแดงมาบัด ลงมาน้ำบัดเนาะ ผมลงเดี๋ยวข้าเจ้าสิว่า
เจ้าสิเห็น
ข้าเจ้าสิเขียน
ลงลงมาเต็ม
มือนี้มีแต่ศูนย์เนาะ
เมียนเมียน
มักศูนย์
เลขมันจะมีศูนย์อยู่วัน สามสิบ
เพราะว่าวันที่สามสิบต้องมีศูนย์
เมียน มันจะแท้
มาแท้
ค่าค่ามือเดียวเอาบนล่างได้อมือนี้เด้อ ให้มันได้บนล่างคือมือนั้นได้แม่ คือได้งามๆเลยนะ มันทำตลอด ประเด็นก็มีสองตัวนะ
ๆตัวเด่นศูนย์หกกับศูนย์สองมาครับหลวงพี่
เมียน มันจะล่อง มันกันตีลังกาหกกับเก้าตัวเดียวกันเจ็ด
ขีดมัดโคโต
อืม
วงกลมสองศูนย์หก
แม่น ตึ๊บ ครบไปเบิ่งเด้อขาดตัวใดเบิ่งเด้อเอาลืมซื้อเจ้าของนี่เพิ่น
เอา เอา กำกับไว้นะของปลอมเด้
เขาจะ เขาเจ้าสิว่าผู้ใดต้องของความบ่จะว่าบ่เขียนซื้อดินี่
อืม
หลวงพี่คือบ่ว่าไอ้ลืมเขียนอย่าว่าลืมซื้อ
โอ้ลืมเขียนลืมเขียน โอ้เดี๋ยวหลวงพี่แขกโอ้ยลืมลืมลืม ลืมลงเอกลักษณ์ไว้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่
เบอร์โทรด้วยครับเบอร์โทร
เออสิได้จดเบอร์โทรมันอยู่ดอก
เอาทั้งใต้นั่นละ
อ่าเบอร์โทร
เออนั่นละเออเอาตัวนี้ไงได้หลวงพี่
โทร เบอร์โทรเขียนเลยเนาะ
อืม
ศูนย์
พูดละ
เก้า
นี่เด้เลขนิมิตบ่ได้
แปด เก้า
ร้อยสี่สิบบาท
หนึ่ง เจ็ด สี่สิบสี่ เก้า สี่ เป๊ะบานครบแท้ บ่ขาด
เอาโอ้ยคือขวดเหรอ
เอา
เอาบาดเดี๋ยวหลวงพี่เออ
ตรงทงดง เคยเห็นว่าตรงลูกโป่งเนอะ
ตรงปานงูเลียน
เด้อบาดเนี่ย
เป็นกันเดียนนาน
อืม
เออ อ่ะตัดที่เราเนาะ
อืมเดี๋ยวจังกล่าวลายมือหลวงพี่เพิ่นเนาะ ให้หมู่แล้วก่อน
อืมเอา พอดีเจ็ดแล้วพอดีรับเพื่อรับไปหยิบไปวันนั้น
เอา
มาสู้มาตา
อืมคัด
ลองเดี๋ยวดาวลายมือเพิ่น
คัดเบิ่งให้มันนั่นนั่น
โอ้ก็ได้ตัวไปนั้น
อืม
งานนี่ตัวใหญ่ดี
กำลังขาดตัวว่าบ่ขาดเลย
เอา วันที่สามสิบกันยายน
อืม
เลขวิ่น ศูนย์หก สองสี่เก้านะครับวิ่งรวดไปที่ ศูนย์และหก
ศูนย์ได้หก
ศูนย์และหก
การในพร้อมกันตีลังกาพร้อมศูนย์หกกับศูนย์เก้า
การตีลังกา จับคู่ศูนย์หก
อ่ากัน
ศูนย์สอง
อ่า
ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าและเจ็ดหก สามตัวมีสามหางสองศูนย์หกสองศูนย์เก้าและสี่ศูนย์หก
อืม
หลวงพี่ไม่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้
มื้อนี้
เตรียมร้อยวะครับเตรียมร้อยวะ
ครับ
เอาเอาเอาเมื่อนั้นร้อยสิบห้าเอาร้อยยี่สิบซะมัน
ร้อยยี่สิบ
ร้อยห้าสิบครับไปแล้วครับ
มันบ่มักเลขขาหลังเอาเนาะเอาร้อยยี่สิบมื้อนี้
ร้อยยี่นะครับ
เอาร้อยยี่ร้อยยี่
เพิ่มแค่หางตัวนี้
เพิ่ม มื้อแรกก็มื้อแรกมื้อแรกร้อยสิบมันแตกบนล่าง
เอาตามนั้นนะครับ
ร้อยสิบห้าน่ะหลุด ดึงออกมันหลุด
คันร้อยยี่เด้แตกที่โต
ร้อยยี่เต็มเต็ม